ละครสั้นเรื่อง พบรักแม้กระทั่งตายแต่เสียงผู้ชายอาจจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าหาผู้ชายไม่เจอ <laughs> ไปเริ่มกันเลย
เลย โอนะอยู่บ้านไหม
เช้า
โอนะได้ยินเราไหม
ได้ยินอะไรเหรอ
เราจะพาเธอไปเที่ยวอ่ะ
อย่าพึ่งนะยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพิ่งตื่น
โอเคถ้างั้นเธอไปอาบน้ำก่อนสิเราจะได้
ให้อาบน้ำก่อนดีกว่า เชิบเชิบถูตัวถูสบู่ อี แต่งตัว หา
แก
หา นี่ไงอันนี้ เปลี่ยนชุดดีกว่า เสร็จแล้ว
ฮะแล้วเธออยากแก้ผ้า
ว้ายเสียงเพลงแร่หงุดหงิดจริง ดูสิ เปิดประตู
เธอเอาเดี๋ยวฉันเสร็จยัง
มาแล้วอย่าเตรียมของก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวไปนอนค้างคืนนะ เธออย่าลืมเตรียมที่นอนไปด้วยเนาะฉันเตรียมมือถือที่นอนพวกของสำคัญแล้วก็ตุ๊กตาที่ฉันรักไปด้วยแล้ว
ตุ๊กตาเน่า
แล้วก็พวกของกินอะไรไปหมดแล้ว ที่จำเป็น เอ้า
เสร็จแล้ว
มาเร็วเดี๋ยวช้าเลย ฉันจะไปซื้อของมาให้เธอด้วย พวกกระดาษเห็นเธอชอบวาดรูปนี่ชอบงาน ศิลปะ
โอเค
เร็ว
ต้องวิ่งแล้ว อย่าเช็คอินก่อนนะว่า
เธออยู่ไหนอ่ะ
ไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวฉันมานะ
อย่ารักห้องให้ดูนะคะอ่ะฝากกุญแจค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
รถอยู่ไหนเนี่ย
นี่เธอรอเราด้วย
วันนี้รถ
มา
วันนี้ก็ไม่ได้ไปไกลอะไรมากเอารถปกติดีกว่า
เดี๋ยวฉัน ฮะ
นี่ อย่าขี่เองเพราะว่า
อันนี้ดิ
เป็นอันนั้นที่เคยไป
ฉันจะขี่มอ
ฉันเคยไป
แล้ว
อ่ะขี่ตามไปขี่ตามไปเลยขี่ไปเลย ขี่ไปเลย
ตาม ตามฉันมา
อย่าเพิ่งนะ ยังไม่ได้ตาเรถเลย
เธอ เล่นเหมือนเดิมนะบทอะ คือ คัดแปลว่าหยุดถูกต้อง ใช่คัดอะ
ฮะ มาแล้วมาแล้ว
เออมา แก ฉันว่าแบบเราเล่นแบบไม่รู้จักกันปะแบบแล้วก็ เราเล่นไปเรื่อย
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวฉันเอาขนมก่อนนะ ฉันเอาขนมก่อนนะ
ๆโอเค
ช็อกโกแลต
ยูสุสึกระดังสุดแล้วใจไปหาเธอ จะสายรักเธอไว้
อร่อยมากเลย
ไหน
แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย
บอก เจ้าของคนเดียว
หายไปไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ตรงร้านกว้าง
งั้นไปละ
ลิ้นไอแผ่นหนอมอยู่ไหนสั่งหนมให้พ่อกินหน่อยไหนดูดิมีอะไรสั่งบ้างเซเว่นให้พ่อมั่ง
ไก่ KFC
อร่อยมาก
โอ้บอย สั่งโค้กน้ำแข็งให้พ่อที
โคก็มี
น้ำแข็งไม่มี
ไปสั่งเองปะ
มาหาน้องสาวดีกว่า
คุณพ่อเอาเอ็มโอชิให้ด้วย
สั่งเองไป
เธอสั่งเองก็ได้
คิดว่าน้องสาวน่าจะไม่อยู่มั้งหรือเปล่า ปิดดีกว่า
แป๊บนึงนะ
คุยกับใครเนี่ย ไปดีกว่า คุยไปเรื่อย
จีจี้แกไปเตรียมตัวไว้ก่อนเลยเดี๋ยวตอนนี้คัดก่อน
คุยกับเพื่อนอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค
แกช่วยตัวเป็นดำขาวได้ไหมอะ อ๋อหนูแต่งชื่อมั่วๆคือแบบอันนี้เราจะเล่นละครกันไง พบรัก เอา ไม่ดู ละคร แต่ เดี๋ยวให้ดู
ลองตักได้ไหม หรอ
อืม
มีอะไรเลย แล้วเขาจะมาส่งถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวตัดไปตอนถึงไอ้นี่
โอเค
ใกล้จะถึงแล้ว
เดี๋ยวชมพูก่อนก็ได้ ฉันจะเป็นเขียวดำนะ เธอยังมี
เอ๊ะ ยังไม่มากันอีกเหรอเนี่ย งั้นลงก่อนดีกว่า ยังขึ้นไปก่อนดีกว่า มานั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน แต่เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก่อนแน่กว่า มันจะเปลี่ยนกลางแจ้งไม่ได้นะ เหมือนว่าจะมีคนมา ง่ายถึงสักที เปลี่ยนชุด ลงไปเปลี่ยน ดีนะที่เรา เตรียมชุดก่อน ชุบ ชุบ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 เสร็จแล้วเปลี่ยนชุดดีกว่า อุ้ยผิดตัว ผิดตัว เช่งเอ้ย โอ้โหผิดตัว หัว ชุดอะไรดีนะ เฮ้ ชุดจะไม่เจอเลย ไดโนเสาร์ ชุดว่ายน้ำนี้ไปก่อนด้วยกัน เอ๊ะเขายังไม่มากันอีกเหรอเนี่ย อ๋อลืม ไม่มากันอีกเหรอเนี่ย
รีบอยู่
โทรหาดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเธอฉันใกล้ถึงแล้ว
โอเค
รอฉันแป๊บนึง
อือฮึฉันจะกินโทรศัพท์เข้าไปอยู่แล้วเนี่ย หิว
นะเธอเลื่อน
ไปหาอะไรกินดีกว่า
มาเช้าไปหน่อย
อืม อร่อย
ไม่ใช่แกแล้ว ไม่ใช่
อือหือซ่าเกิน เฮ้ย โทรศัพท์ดีกว่า อ๋อมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไปว่ายน้ำกันฉันเตรียมชุดว่ายน้ำเอาไว้แล้ว วิ่ง บุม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 
ได้แล้ว
บุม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 
นอนนะ
ไปท่าเรือตรงนั้นดีกว่า
น้อง
แอบตดดีกว่า
แต่
แอบดดดีกว่า ตู้ปูด ปูด ปูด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  ไปนั่งรอดีกว่า ไปเล่นตรงน้ำตกดีกว่า
แป๊บนึงนะฉันขอเดินก่อน
โอเค ว่ายน้ำดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ย
จะโอบกอดนะหัวใจ
ดีนะที่โทรศัพท์ กันน้ำอ่ะ
แต่ฉันไม่มีใจ
นั่งพักอีกนิดดีกว่า อ๋อ มาแล้ว โอเคฉันนั่งอยู่ตรงท่าน้ำตกนะ แล้วแกก็ น้ำโคตรใสเลย
จริงด้วย ฉันเห็นปลาเห็นปูเห็น
ฉันก็คุยกับใครเนี่ย
ทุกอย่างเลยแหละ
ฉันคุยกับใครเนี่ยฉันนั่งคนเดียว ฉันนั่งคนเดียวนะ เอ๊ะ แปลกๆแฮะ มันอยู่ไหนวะ ฟุบฟุบบุบบุ๋มบุ๋ม บุ๋มมันอยู่ไหนอะ เพื่อน หายไปไหนอะ ฉันเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ใต้น้ำที่ขึ้นสนิม ฉันไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่ ถึงฉันจะเอาแว่นดำน้ำมา ว้ายตัวอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ส่วนฉันน่ะปลาฉลาม ฉันเกิดปี ราศีพิจิก เฮ้ย เบาะยาง
เออไปแล้วด้วย
ว้าย
ดูแลไปด้วย
ว้ายอย่านะโดนนะ ว้ายทำไมชุดเป็นแบบนั้น น่าเกลียด น่าเกลียด
อยู่ดีๆมันก็เป็นชุดอย่างเงี้ย
<laughs>
ฉันแค่พูดว่าได้เวลาแปลงร่างมันก็เปลี่ยนชุดใช่อ่ะอยู่ดีมันก็ อย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยน
เองเอาดีๆหน่อย
มันชุดล่องหนอ่ะ
เอาชุดอะไรมาใส่นะชุดนักกล้าม อย่าเหมือนพี่กิตเลย
อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นชุดนั้นอ่ะ ไอชุดเมื่อกี้ อยู่ดีๆมันกลายเป็นชุดนั้นเฉยอ่ะ
อี ยังเล่นน้ำไม่เสร็จเลย กินน้ำดีกว่า
นี่
อะไร
นี่ เธออยู่ไหนเนี่ย ไปขับเรือกันเถอะ เดี๋ยวฉันพาไปดู เรือ ฮึบ เฮ้ยฉันขับเองเดี๋ยวฉันขับเอง
อ่ะฉันมาอย่าฉันขับเอง ฉันขับเอง ตอนนี้ฉันขอขับเองได้เปล่า ทุกคนมันติด วียทอง ว่ายเรือเล่นดีกว่า
แล้วใครมาตำอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
มาเล่นน้ำกันเถอะ บุ้ม สองคนนี้สองผู้หญิงคนสองผู้ชายคนนี้ สอง เด็กหญิงกับเด็กชายไม่รู้เลยว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นและเขาแอบชอบกัน
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
บอกยังไงดีล่ะ หรือว่าเขาชอบเราด้วย
แกหัวฉันติดเพดานอะแกดูดิ
ตรงนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
แกเห็นปะ มันเนี่ยหัวฉันติดอะแกลงไม่ได้ กินข้าวกับอะไรอะ
ดุมบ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 ุม ขึ้นดีกว่า
ขึ้นกันขึ้นกันฉันขอไป ฉันไปกินเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเด้อ
ทำไมอึดอัดจังเลยข้างล่าง
ฉันขอใส่ชุดนอนก่อนนะ
วับ น้ำน่ากินมากเลย
เอ้ยใส่ชุดนอนก่อนดีกว่าเด้อ ทำไมฉันง่วงแปลกๆฮะ
นี่อาบน้ำเสร็จกันหรือยังเนี่ย ฉันไม่ต้องอาบหรอก
อย่าไปเถอะเราแป๊บนึงนะอย่าเข้ามานะ
ฉันไม่ต้องอาบหรอก ฉันขี้เกียจอาบ เพราะยังไงน้ำมันไม่ได้เค็มอ่ะ
เสร็จแล้ว อันนี้ชุดใน
เอ๊ะ
Free Fire เลยนะเนี่ยชุดนอน โอ้ย ฉันขอนอนก่อนกัน
ละครนี้ยังไม่จบนะคะ ตัดไปตอนเช้า
อย่าเพิ่งตัดไปตอนตี 5สิเธอ
ตัดไปตอนตี 5อะไรเสียงอะไรเนี่ย ฝันร้ายอีกแก เอ๊ะตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เลยนะกินน้ำดีกว่า เอ๊ะลืมไปหาเพื่อนเลย นี่ตื่นได้แล้ว
โอ้ยเราง่วงอ่ะ
นอนทำหอมใน
ฉันขอไปอาบน้ำดีกว่าแล้วก็นอนตี
เยอะ
5แล้วเหรออยากนอนอยู่เลย
ตื่นเร็วๆพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ พรุ่งนี้
พรุ่งปิดเทอมเธอหยุดวันเสาร์อาทิตย์วันนี้แค่วันเสาร์เองพรุ่งนี้วันอาทิตย์
อ๋อลืมไป แต่พรุ่งนี้มีวันเป็นวัน เรียนพิเศษนะ
ลืมไปพรุ่งนี้แค่เรียนครึ่งวันอ่ะ
โอเค ไปเล่นน้ำกัน
เออ คุณครูเขาอะไรอ่ะคุณครูเขาประกาศมาทางไลน์อ่ะเดี๋ยวฉันอ่านก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนนะ
ครูบอกว่า ต่อไปนี้เราจะเรียนครึ่งวันกันตลอดไป โอ้เย้
เย
เรียนครึ่ง่วันเหลือครึ่งวันไปเที่ยวแหละ
ดีมากเลย
เที่ยวหาหญิงอ่ะ แกก็บอกว่าแกเป็นคนเจ้าชู้เหรอเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุด แกเป็นคนเจ้าชู้เหรอเนี่ย
ฉันแค่ไปเที่ยวหาหญิงเฉยๆอ่ะก็แบบหญิงที่แม่ฉันให้มาแต่ฉันแค่ไปเที่ยวหาเขาเฉยๆก็แบบไปคุยเล่นๆอ่ะ มันมีแต่หญิงที่ชอบฉันน่ะอันนี้ฉันก็พูดเรื่องจริงนะขนาดฉันแค่แต่งเป็นผู้ชายแบบปกติแต่ซ้อนท้ายฉันแล้วมันก็ตามฉันมาแล้วมันก็ขอฉันแอดเป็นเพื่อนด้วย ดูทรงเหมือน มันจะแต่งตัวเหมือนเด็กแรกๆเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะแต่งให้ดู
ฮ่าฮ่าฮ่าตกปลาดีกว่าปูรีตี 5อยู่เลย ไปเปลี่ยนชุดจะได้ว่ายน้ำ
ฉันเลว เลว กระซิบเบาๆว่ารักไว้วันที่เธอนั้นหายไป เดี๋ยวฉันทำเองเธอไม่ต้องทำหรอกมันทำยากเดี๋ยวเด่นจะเข้าตา เธอเตรียมชุดเถอะ เฮ้ย
วันนี้
เธอ ระวังโดนเบ็ด
เล่นน้ำกัน
โอ้ย ฮะไปเล่นน้ำเหรอ
ใช่
ไปเล่นน้ำกันฉันคือละ ฉันคือนะนี่
เด็กหญิงคนนี้ไม่รู้เลยว่าตรงท่าเรือนั่นลึกมากก็เลยไปตรงนู้น
สมมติเธอไม่รู้ไงเธอฉันกำลังนั่งเล่นอยู่ตรงนี้แล้วเธอไปเล่นคนเดียวแล้วเธอก็บอกช่วยด้วยแล้วฉันก็ไปช่วยเธอไงเพราะว่ามันคือ
No ขอเปลี่ยนเนื้อเรื่องเป็นแบบนะชื่อว่า พบรัก ในป่าดงดิบน้ำ
ในความ
แห่งพิศวงอ่ะ
ฉันถ่ายอยู่นั่นฉันถ่ายอะไรก็ไม่รู้แจ๊ะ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 อยู่นั่นน่ะ
บุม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 
โอเค มาเริ่ม อ่ะ
ตรงนี้มันลึกนิดนึงก็ได้อยู่นะ
1 2 3 เริ่ม
ลึกนิดนึง บุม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  บุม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 
เธอมาหาเราก่อน สมมุติเราไปคุยกันก่อนเนี่ยว่าเราชอบเธอนะมาตรงเนี้ยตรงท่าน้ำเนี่ย
คือ
นี่เธอ คือเราชอบเธออะ
เราชอบเธออะ
แกต้องพูดว่าเราก็ชอบ
เราก็ชอบเธอเหมือนกัน
ถ้างั้นเราเป็นแฟนกันนะ
โอเค
ถือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะไปว่ายน้ำกันเถอะ เธอไปว่ายน้ำก่อนเลย เออไม่ได้ไม่ได้
บุ้ม
เธอไปว่ายน้ำก่อนเลยฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ เธอก็บอกว่าว่ายจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไว้จมน้ำไว้จมน้ำไว้จมน้ำช่วยด้วย
ไอ้เธอไปช่วย เดี๋ยวนี้เธอไป เธอไปตรงนู้นไปไปเดี๋ยวฉันช่วยดึงขา ปึ๊บเดี๋ยวฉันช่วย นี่ขึ้นมาขึ้นมาโยขึ้นมา
มันจ้วงหน้าฉัน มันจ้วงหน้าฉัน
มาเร็ว
ตรงนี้ฉันเดินได้ ยะ
ละครนี้ก็จบ อย่างแกมายืนตรงนี้ก่อน
อย่างพิศวงแบบเราจมน้ำตายแล้วก็บุ้มบุ้มลงมาลงมา ไว้ว่าน้ำไม่เป็นไว้
ละคร จบอย่าง เออจบอย่าง good ending
จบอย่างพิศวงอุเอนดี้
ละครนี้จบอย่าง good ending
ทั้งสองก็ได้จมน้ำตาย เอือ
แกต้องอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาเอง
มันไม่ลอยอ่ะ เอือ ศพเดินได้ศพ
น่าเกลียดว่ะ
น่าเกลียด น่าเกลียด น่าเกลียด
แกดูนะกำลังจะกระโดดน้ำ แล้วก็ว่ายต่อไป มาปะ เธอว่าฉันว่านะ กระซิบเบาๆว่ารักไม่ว่าที่เธอนั้นไหน
อ่ะมานั่งข้างๆกันเถอะคุณ
โอ้
มานั่งข้างๆกันเถอะ
มันก็สมควรเธอว่าฉันแต่งเป็นเหมือนเดิมกว่าแล้วกันนะ
เอาโทรศัพท์มาจากไหนอ่ะ มานั่งข้างๆกัน
เธอช่วยแต่งเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่อะไม่อะ
เธอคิดว่ามันน่าเกลียดอะ
<laughs> น่าเกลียดอ่ะ เราออกแบบตลกนะ
คราวต่อไปเราจะแบบเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็จบอย่าง good ending อะ
Good ending.
โอเคปะ